สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องบ้านๆ by JAssetManagement อี พี นี้เรามาอยู่กันที่บางแสนชลบุรีค่ะ จะพามาชมคอนโดมิเนียมทำเลทองในโครงการ The Green Gate Condo ค่ะ โครงการนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และอย่างที่ยิ้มเกริ่นไปค่ะ เพราะว่าบรรยากาศโดยรอบของเขาเนี่ยรายล้อมไปด้วย ทั้งแหล่งท่องเที่ยว ทั้งสถานที่สำคัญ และก็แหล่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยแหละค่ะ บริเวณด้านหน้านะคะทางเข้าของโครงการค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดปลาบางแสนเลยค่ะ อยู่ใกล้เขาสามมุก และก็ชายหาดบางแสนนะคะ อยู่ในแหล่งท่องเที่ยว และก็ยังรายล้อมไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกเนี่ยครบครัน ไม่ว่าจะเป็นศูนย์การค้าเซ็นทรัลชลบุรีค่ะ อยู่ใกล้กับศูนย์การค้าแหลมทอง มหาวิทยาลัยบูรพาค่ะ และก็ยังอยู่ใกล้กับโรงพยาบาลชลบุรี บิ๊กซีแมคโคร และร้านค้าร้านสะดวกซื้อรวมถึงร้านอาหารคาเฟ่เยอะแยะมากมายเลยเลยค่ะ จะซื้อไว้เพื่ออยู่อาศัยหรือว่าเพื่อการลงทุนก็เรียกว่าน่าจะตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดี ตัวโครงการนอกจากจะทำเลดีแล้วนะคะ ด้านในเนี่ยยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลยเลยค่ะ ทั้งระบบดูแลความปลอดภัย โดยเจ้าหน้าที่รปภเข้าออกผ่านทางคีย์การ์ด Access ค่ะ ทั้งบริเวณด้านหน้าทางเข้า และก็ตัวอาคารด้วยนะคะ และมีกล้อง ซี ซี ที วี นะคอยดูแลความปลอดภัยลูกบ้านตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เท่านี้แล้วยังไม่พอค่ะ ในส่วนของด้านในเองเนี่ยเขาก็ยังมีบริการฟิตเนสให้กับลูกบ้านได้มาใช้บริการ มีพื้นที่ส่วนกลางและก็สวนหย่อมนะคะ เพิ่มเติมพื้นที่สีเขียวให้ด้วย ฟังแบบนี้กันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าด้านในห้องจะสวยน่าอยู่แค่ไหน ตามยิ้มมาเลยค่ะ
ตอนนี้ยิ้มมาอยู่ที่บริเวณด้านหน้าของห้องเลขที่ สามสิบสามทับหนึ่งสองศูนย์ เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ และสำหรับห้องนี้ค่ะอยู่ที่ชั้น แปด ของอาคารค่ะ เรียกว่าเป็นชั้นสูงสุดนะคะ ได้วิวสวยๆเลยล่ะค่ะ ด้านในมี หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ พร้อมกับการ built-in เฟอร์นิเจอร์บางส่วน และขนาดพื้นที่อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสามหนึ่ง ตารางเมตร เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ตามมาเลย ภายในบริเวณห้องเราได้มีการ built-in นะคะไว้บางส่วนแล้วค่ะ โซนแรกจะพบกับห้องโถงขนาดกว้าง พื้นที่นี้นะคะมีชั้นวางทีวีนะรวมไปจนถึงชั้นวางของแบบแขวนติดผนังค่ะ สามารถใช้เป็นพื้นที่สำหรับห้องนั่งเล่น แล้วก็เป็นมุมรับแขกได้แบบสบายๆ โดยคุณผู้ชมนะคะเพิ่มโซฟาและก็โต๊ะกลางเข้ามาค่ะ บริเวณนี้ยังมีพื้นที่เหลือๆให้เดินแบบสบายๆเลยนะคะ ลึกเข้ามาบริเวณด้านในของตัวห้องนะคะ เราจะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ เป็นห้องน้ำใช้ร่วมกัน มีห้องอาบน้ำแยกเป็นสัดส่วนเลยนะคะ พร้อมกับสุขภัณฑ์ครบครันเลยทีเดียว พื้นที่ถัดมาจากบริเวณห้องน้ำค่ะ จะเป็นพื้นที่ห้องครัวขนาดกว้าง มีการ built-in เคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ตู้เก็บของ แล้วก็ตู้เก็บของแบบติดผนังค่ะ ไว้ให้กับนะคะทุกท่านค่ะ ได้เก็บนะคะอุปกรณ์การทำครัวให้เป็นระเบียบมากยิ่งขึ้น จะเพิ่มเครื่องใช้ไฟฟ้าเข้ามา ก็สามารถที่จะทำได้นะคะ จะเป็นตู้เย็นก็ดีหรือว่าไมโครเวฟก็ได้ค่ะ บริเวณที่เหลือเนี่ยตั้งโต๊ะรับประทานอาหารได้ขนาด สองถึงสี่ ท่านค่ะ และสำหรับพื้นที่เชื่อมต่อกับบริเวณห้องครัว มีประตูกระจกบานสไลด์ค่ะ ที่เชื่อมไปยังระเบียงนั่นเอง มาดูกันที่โซนของระเบียงนะคะ มีพื้นที่ขนาดกว้างพอสมควร วางเครื่องซักผ้าใช้เป็นมุมซักล้างได้ และสำหรับพื้นที่นี้นะคะ เราได้มีการติดตั้งนะคะ ตาข่ายกันนกกันแมลงไว้ให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็หมดปัญหากังวลใจเกี่ยวกับนกนะคะ ที่จะมารบกวนค่ะภายในห้องของคุณด้วย และยังชมวิวสวยๆที่บริเวณชั้นแปดได้ด้วยค่ะ มาดูกันต่อที่บริเวณห้องนอนค่ะ ภายในห้องนี้นะคะ เราได้มีการแบ่งแยกห้องนอนเป็นสัดส่วน เพราะว่ามีประตูกระจกกั้นแยกระหว่างห้องรับแขกหรือว่ามุมของห้องนั่งเล่นค่ะ และห้องนอนนั่นเองนะคะ ใครอยากจะได้ความเป็นส่วนตัวเพิ่มเติม ก็สามารถที่จะติดม่านได้ค่ะ บริเวณห้องนอนเรา built-in นะคะ ครบครันเลยค่ะ รวมถึงตัวฟูกที่นอนด้วยนะคะ ขนาด หก ฟุตแบบ king size มีตู้เสื้อผ้า built-in ได้อย่างเป็นระเบียบเลยทีเดียว สามารถที่จะใช้นะคะโต๊ะหัวเตียงค่ะ ไว้วางของต่างๆ แล้วก็ใช้เป็นโต๊ะเครื่องแป้งได้ด้วยล่ะค่ะ เรียกว่าย้ายกระเป๋าเข้ามาอยู่ได้เลยเนี่ยในโซนของห้องนอนเองค่ะ บริเวณถัดมาห้องนอนเรามีหน้าต่างกระจกบานสไลด์ขนาดใหญ่ค่ะคุณผู้ชม ที่จะทำให้ห้องของคุณนะคะ ดูกว้างโปร่งและก็โล่งมากยิ่งขึ้น รับลมจากธรรมชาติ รับแสงจากธรรมชาติ ลมพัดผ่านชมวิวสวยๆขณะที่คุณตื่นนอนได้ดีเลยล่ะค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดเดอะกรีนเกรสบางแสน เริ่มต้นบนถนนสุขุมวิทจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายไปยังถนนข้าวหลามขับต่อไปอีก สองจุดหก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายไปยังซอยบางแสนสายสี่เหนือขับเข้าไปในซอยอีก ห้าร้อย เมตรจุดหมาย จะอยู่ทางขวามือ
และสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนค่ะ ที่สนใจอยากเป็นเจ้าของห้องสวยนะคะ ในโครงการนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้ค่ะ ผ่านทาง Facebook JAssetManagement YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by JAssetManagement TikTok แจมอยากมีบ้าน และอีกหนึ่งช่องทางค่ะ ผ่านทางแอปพลิเคชันบ้านๆ ที่เราได้รวบรวมนะคะ ไว้กว่า สองพัน รายการไม่ว่าจะเป็นบ้านเดี่ยว ทาวน์โฮมคอนโดมิเนียมหรือที่ดินเปล่าค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะดาวน์โหลดได้แล้ว ทั้งระบบ Android และ iOS ค่ะ นอกจากที่นี่แล้วนะคะ เรายังมีทรัพย์พร้อมขายสภาพนางฟ้าที่จะพาคุณไปรับชมกันทั่วประเทศเลยแหละค่ะ ยังไงอย่าลืมฝากกดติดตามกันไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตสำหรับ อี พี นี้ยิ้มต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีค่ะ